ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าได้ขี่รถเนาะค่ะกับผีค่ะกับผีก็ได้พักตกรถเนาะค่ะ ค่ะความฝันของน้ำมนต์สิให้แนวทางเขาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำมนต์ค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับน้ำมนต์เนาะค่ะถึงสามส่องเนาะค่ะ มาตามพร้อมกันงวดที่ผ่านมาได้ยินว่า เลขน้ำมนต์เขาว่าสั่น
แม่นค่ะ
อายุแม่นบ่คะ
ค่ะ เข้าอายุ
ค่ะ เสียดายเนาะค่ะ ลืมถามอายุ แต่ว่าส่องป่าบนคนอีสานกับ
เจข้ามสามตัวเต็งค่ะ
เจข้ามสามตัวเต็งเข่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเอาเลขอายุนำเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่องสาวหนิงนี่ลืมต้องขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม ค่ะหลังงวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะ ว่าน้ำมนต์ฝันแล้วว่าสั่น
ฝันแล้วค่ะ
ฝันจากไหนน้ำมนต์บอกสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ย ก็ฝันว่าขี่รถไป จักขี่ไปทางไหนบ่แม่นรถเจ้าของ จักขี่รถไผไปคันบักใหญ่สิแม่นรถกระบะก็บ่แม่น คือคล้ายรถสิบล้อ รถสิบล้อนั่นจักแม่นของไผ บัดนี้ตอนขึ้นไปน่ะมีผู้เดียว บัดพอขึ้นไปนั่งเทิงรถแล้วมันมีสองคน
อืม
คนขับผลักน้ำมนต์ลงรถ ยู้น้ำมนต์นั่นลงรถ
ค่ะ
อั่น น้ำมนต์ว่า โอ๊ย มาผลักกันจั่งใดบัดน้ำมนต์ล้มลงนั่นตกรถนั่นเลือดอาบเต็มขา เลือดอาบเต็มขาเลยยังว่า
ค่ะ
น้ำมนต์ก็เลยว่า โอ๊ย จั่งใดเจ้าคือเฮ็ดข้อยจั่งซี้ เลือดนั่นอาบเบิดนำตนนำตัว อาบเทิงขานำตนนำตัวนี่ยังว่า โอ๊ย จักแม่นอาบเลือดคักเลือดแหน่ยังว่า บ่เคยฝันปานนี้จักเทื่อเลือด
ค่ะ
อืม
ผู้ขับบ่ค่ะพักลง
ผู้ขับนั่นผลักลงตอนขึ้นไปนั่นขึ้นไปมีผู้เดียว บัดนั่งรถไปฮอดครึ่งทางมันมีคนขับ
อืม
มาเขาบอกว่าไปแม้เจ้าลงไปแม้เจ้ามาขึ้นหยังรถข้อยว่าซั้น
อืม
ผลักลงนั่น เข่านั่นไปถูกหินเลือดอาบ อาบนำขานำอันนี้เจ้าของนี่ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย คิดว่าสิเอาเลขอายุอีกแล้วก็สิซื้อขึ้นซื้อลงเอา
อืมซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถือเพิ่นพักลงแม่นบ่คะ
แม่น ถูกผลักลง
ค่ะ
อืม
ฝันซ้ำนี่บ่คะ
ฝันส่ำนี้ล่ะค่ะ
อืม
บ้านน้ำมันต์เก็บแห้งบ่ค่ะ
เจ็บแรงแหล้วเลือดอาบขาหัวเข่าสองข้างนี่เลือดอาบเลย
อืม
เข่าสองข้างนี่เลือดอาบไหลอาบลงไปซี้ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลือดหลายแรง
ขี่รถนั่นเป็นรถไผค่ะน้ำมนต์
จักรถไผ
อืม
จักป้ายทะเบียนเพิ่นบ่ค่ะ
ป้ายทะเบียนนั่นจื่อได้อยู่สามตัวท้ายมัน
ตัวใดน้อ
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่ สามศูนย์สี่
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 แม่นสามตัวสุดท้ายเออ
เลขทะเบียนรถ อืมจำได้คัก
สาม
อืม
แม่นบ่คะ
จำได้คักว่ามันถึงคัก บ๊ามึงก็ถีบกูใส่ลงคักลงแหน่แท้ว่าซั้น
ค่ะ
ในความฝันน่ะเดะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลุกขึ้นมาน่ะเลือดยังอาบเจ้าของอยู่
อืม
อืม ในความฝันนั่นน้ำมนต์สิไปไสคิดว่า
จัก จักสิไปไสไปขึ้นรถนำเขาบ่รู้ว่าจักสิไปไส
แต่ว่าแต่ว่าก็ไปขึ้นนำเขา
ไปขึ้นนำเขา
ค่ะ
ผู้ผู้พักนั่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
บ่เฒ่าวัยกลางคน
ค่ะ
รู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่ค่ะ
บ่ บ่รู้จัก
บ่รู้จัก
แม่นจ้ะ
แม่นคนในบ้านบ่คุณว่า
บ่ บ่ บ่แม่น จักคนมาแต่ทางไหนบ่รู้
อืม อาจสิเป็นผีก็ได้เนาะ
อืมอาจสิเป็นผีได้แนวนี้เนาะ
ในความฝันค่ะ
แม่น
ที่พักน้ำมนต์นี่ลงจากรถเนาะ
อาจสิเป็นผี ค่ะ
แม่นจ้ะ
อืม
แล้วแนวทางที่น้ำมนต์สิให้นี่
แต่ อยากให้วิ่งสี่
อยากให้วิ่งซี่ให้เล็กวิ่งพร้อมเนาะ
จ้ะให้เลขวิ่งพร้อมงวดนี้ให้วิ่งสี่
งวดนี้ ให้วิ่งซี่บนหรือล่างคะ
วิ่งล่างซะ
วิ่งล่างเนาะสี่ล่างเนาะค่ะ
จ้ะ สี่ล่าง
ค่ะบัดนี้ตัวเลขที่สิให้ตัวใดเนาะ
ศูนย์สาม ศู ศู สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
ค่ะสามศูนย์สี่
แม่น
อายุเหรอคะ
สี่สิบสามปี
สี่สิบสาม
สี่สิบสามปี
ย่างบ่ค่ะ
ซื้อลงอีก บ่สี่สิบสามเต็ม
เต็มเลยเนาะ
สี่สิบสองก็ได้
ซื้อลง สี่สิบสองสี่สาม
จ้ะ
แล้วก็สี่สี่เนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
สี่สองสี่สามสี่สี่แต่ว่าอายุของน้ำมนต์นี่ก็คือสี่สิบสามปี
แม่น สี่สิบสามปีมันก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
น้ำมนต์นี่เกิดพ่อสอหยัง
พ.ศ. สองห้า
สองหาก็อย่าลืมพ่อสอเกิดนำเนาะ
ค่ะสำคัญคือ
จ้ะ
ค่ะ
กันแน่เนาะเพราะว่าน้ำมนต์นี่ได้ตกรถเขาพัก
ค่ะ แมนค่ะ เลือดเต็มตูเนาะค่ะ
พักลง ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
น้ำมนต์เคยฝันแบบนี้บ่ค่ะ
บ่ บ่เคยฝันจักเที่ย ฝันก็มีแต่ว่าเจ็บนิดนิดหน่อยหน่อย อันนี้เลือดอาบเลยอาบขาทั้ง
อืม
อืม
สองข้างเลยจั่งว่า
ค่ะ อันที่ว่าฝันนี่ฝันมือใด
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะ
ฝันใหม่ใหม่หมาดหมาดเลย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ มาตามมาตามวันที่สามเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ว่าสั่นค่ะหมาดๆเลยว่าค่ะ
ค่ะ
ถ้าฝันแนวนี้คิดว่าเป๊ะบ่
ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งก็สิได้
ถ้าวิ่งก็สิได้
แม่นจ้ะ
อืมเลขวิ่งให้ซีเนาะ
เลขวิ่งให้
ค่ะ
ค่ะ
สี่
ป่าบนคนอีสานมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
น้ำมุ่นฝัน
งวดที่ผ่านมานั่นเนาะ
ค่ะเพิ่นกับเขา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะโชว์ตัวเลขได้ค่ะป่าบนคนอีสาน
นี่ นี่ อ่ะ ให้น้ำมนต์เพิ่นสดตัวเลขที่เข้าเนาะ
ค่ะ เขาสองคลิปเนาะน้ำมุนเนาะ
ค่ะเข้าสองคลิป
ค่ะยกขึ้นจักหน่อย
ค่ะ
เลยค่ะ
เนี่ยค่ะ ยกขึ้นจักหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ออกอายุน้ำมุนค่ะ
ค่ะ
อืม
คลิปที่สองน้ำมุนเปิดขึ้นอีกค่ะ คลิปที่สองของน้ำมุนเนาะค่ะ
อืม คลิปที่สองเพิ่นค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ คลิปที่สองของน้ำมุนเพิ่นกับฝันเนาะค่ะ ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าเกี่ยวกับตนกับโตน้ำมุนเนาะพศเกิดเดือนเกิดค่ะ
ฝันว่าเกี่ยวกับต้นมะโต ค่ะ พ.ศ.
อืม
เกิดแล้วก็อายุนี่ล่ะค่ะ
เพราะว่าน้ำมุนเกิดมื้อวันจันทร์
ค่ะ
ในความฝันเพิ่นก็ว่าน้ำมุนนี่สิมีดวงมีเฮง
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเกี่ยวกับอายุน้ำมุนค่ะ ว่าเกิดปีนี้สิ สิมีโชคเพิ่นว่าเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นค่ะ
อืม
แม่นค่ะ
น้ำมนต์ก็มีโชคอีหลี
แสดงว่ามาแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าดวงกำลังขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี่ก็บ่แน่เนาะค่ะน้ำมนต์เพิ่นฝันว่าเขาผลักออกจากรถนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เอาไปตัดเลนเนาะ
พักตกลงรถ ค่ะ
ค่ะ ตัดเลนหมุนหน้าหมุนหลังเอาเนาะค่ะ
ค่ะ น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังน้กันเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะฝันว่าได้ขี่รถเนาะค่ะจักเป็นรถไผกะขึ้นไปขี่น้ำเขาเพิ่นนั้นเนาะค่ะ เป็นผู้ชายเนาะค่ะ เขาก็ได้พักตกลงรถแต่ว่าน้ำมนต์นี่เลือดออกเนาะค่ะ ไหลเต็มขาเต็มแข้งเต็มโตมาเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ทะเบียนเลขทะเบียนรถของเพิ่นกะจำได้แต่สามศูนย์สี่ค่ะพศเกิดน้ำมนต์กะสองหาค่ะค่ะ ตัวกันเพิ่นกะสี่สองค่ะ อายุน้ำมนต์กะสี่สิบสามปีเนาะค่ะกับตัวกันอีกกะสี่สิบสี่เนาะค่ะสี่สี่ค่ะกัน วันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจข้ามสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ